สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการ
ที่นี่อบจ
ที่นี่อบจค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ
ครับผม
กลับมาค่ะ พบคุณผู้ชมนะคะ
ครับ
มาเล่าข่าวสารขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ให้คุณผู้ชมได้ฟังกันเช่นเคย
ครับ อ่า
อ่ะ
สัปดาห์นี้กลับมาพบกับเรานะครับ
ค่ะ
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราไปไหนกันมา
เราไปไหนกันมา
สัปดาห์ที่แล้วเราไปอ่าอำเภอ
เราไปไหนมา
เราไปอำเภออะไรนะ
อ๋อ เราไปดูสถานที่นะคะสถานที่ของการจัดงานอบจเคียงข้างประชาชนนะคะแล้วก็จัดกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับโครงการอบจเคียงข้างประชาชนเป็นการจัดครั้งที่หนึ่งสำหรับปีงบประมาณ
เออ ครับ ครับผม ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ครับผมแต่
นะคะเราไปกันที่
อำเภออ่าก้าวเลี้ยวอำเภอเอ๊ะมันอยู่ก้าวเลี้ยวหรือบรรพตนะ
อ่า พื้นที่ที่เราไปจัดงานอยู่ในพื้นที่อำเภอบรรพตพิสัยนะคะแต่ว่าเป็นการจัดแบบพบปะกันทั้งสองอำเภอก็คือก้าวเลี้ยวกับบรรพตพิสัยนะคะอ่า
อ่า ครับผม ครับ อันนี้เป็นเอ่อครั้งแรกของปีงบหกเจ็ดและก็เป็นครั้งที่อะไรนะ
อ่า เป็นครั้งที่สอง
ครั้งที่สองสาม
เป็นครั้งที่สอง
สาม
ครั้งแรกครั้งแรกเนี่ยเป็นการจัดเอ่อแบบว่า พื้นที่อำเภอเมืองไปพบปะกับพี่น้องประชาชน
อ่า ครั้งที่สองนากลาง
อ่าครั้งที่สองเป็นนากลาง
อันนี้ครั้งที่สาม
อันอันนี้ก็ก็ถือว่าเป็นงานพบปะกันครั้งที่สามนะคะอ่า
เออ ครับผม
<laughs>
อ่ะเรานิดนึงพี่เมียววันนั้นมีอะไรบ้าง
อ่าบรรยากาศบรรยากาศในงานนะคะก็ครั้งนี้เราไปจัดกันที่ศาลเจ้าส้มเสี้ยวนะคะที่อำเภอบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์ก็เป็นการพบปะกับผู้นำท้องถิ่นนะคะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่กำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะอสม
ครับผม อ่า ครับ ครับผม
นะคะแล้วก็ ยังมีท่านนายอำเภอด้วยนะคะได้รับเกียรติจากท่านนายอำเภอของทั้งสองอำเภอเลยนะคะก็มาร่วมงานของเราในครั้งนี้ด้วย
อ่า ใช่ ครับผม
สองอำเภอมีผู้มาร่วมงานประมาณราวเจ็ดร้อยคน
ครับ อ่าเกือบพันเนาะเกือบพันนะ
นะคะก็ถือว่าว่าเยอะเยอะทีเดียวนะคะ
ครับผม
นะคะก็เป็นการจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นการพบปะ
อืม ครับ
เป็นการ สร้างความรู้ความเข้าใจนะคะให้เข้าใจตรงกันในบทบาทภารกิจนะคะขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์แล้วก็ยังเป็นการรับฟังปัญหานะคะของ
ครับผม ใช่
ในพื้นที่ด้วยนะคะพื้นที่เนี่ยมี
ครับผม
ความต้องการอะไรในงานเนี่ยก็มีการตอบข้อซักถามด้วยนะคะ
อืม ครับ ก็จะมีอ่าพี่น้องอำเภอเก้าเลี้ยวเนี่ยเดินทางมาด้วย
ค่ะ
มาพร้อมกับสจ ที่ดูแลอ่าอำเภอเก้าเลี้ยวนะครับหนึ่งท่านนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มารวมกับสจที่อยู่ในพื้นที่อ่าบรรพตอีกสามท่านเป็นสี่ท่าน
บรรพต อีกสามท่าน อ่าสี่ท่านรวมสจสี่ท่านด้วยกันแล้วก็ในกิจกรรมครั้งนี้อ่าเป็นครั้งแรกที่เรามีกิจกรรมเสริมขึ้นมาก็คือเป็นการบรรยายให้ความรู้เรื่องของกฎหมาย
ครับผม อืม ครับผม อ่า ครับผมโดยใครเอ่ย
นะคะโดย อัยการโดยสำนักงานอัยการจังหวัด
อืม
นะคะก็เป็นการ ความร่วมมือกันระหว่างอบจ.กับทางสำนักงานอัยการเรามีการทำ
ครับผม
เอ็ม โอ ยู ร่วมกันที่จะให้ความรู้ในเรื่องของข้อกฎหมาย
อืม ครับ
นะคะสำหรับในโครงการอบจ.เคียงข้างประชาชนและในครั้งต่อๆไปเราก็จะมีกิจกรรมนี้เสริมเข้าไปอีกหนึ่งกิจกรรม
เออ ก็คือไปทุกที่ด้วยกันไปด้วยกัน
นะคะ ไปทุกที่นะคะไปทุกที่ไปให้ความรู้แต่ละ
ครับผม อืม
แต่ละพื้นที่นะคะเขาก็มีของรางวัลมามอบให้ด้วย
ครับ เออ
สำหรับใครที่นั่งฟังข้อกฎหมายนะคะแล้วก็จะมี
ครับผม
คำถามเล็กๆน้อยๆเป็นความรู้
อืม เออ
นะคะที่ที่วิทยากรเนี่ยได้ได้พูดไปได้บรรยายไป
ครับ
นะคะตอบคำถามง่ายๆรับของรางวัลนะคะจากทางอัยการสำนักงานอัยการจังหวัดนะคะก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่สนุกสนาน
อืม ครับผม
นะคะก่อนที่เราจะเข้าสู่บรรยากาศของ การได้พบปะกับท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์นะคะ
ครับ ไฮไลท์เขาเรียกไฮไลท์ของงาน
เป็นไฮไลท์ของงานนะคะ
<laughs>
ท่านก็พูดถึงนี่แหละบทบาทภารกิจขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์แล้วก็ผลงานการปฏิบัติงานในแต่ละพื้นที่นะคะที่ทางอบจ.ได้ดำเนินการไปแล้วนะคะแล้วก็โครงการต่างๆแล้วก็ในขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นในส่วนของสจ.
ครับผม ครับ อืม อ่า
อ่าสจ.แต่ละพื้นที่ก็จะมาพูดถึง แต่ละพื้นที่ของตัวเองนะคะ
ครับผม
โครงการ กิจกรรมอะไรต่างๆที่ดำเนินการไปแล้วในช่วงที่ผ่านมาแล้วก็ในปัจจุบันเนี่ยกำลังทำอะไรอยู่และโครงการในอนาคตอ่า
ใช่ เออ จะทำอะไร
จะทำอะไรมีแผนการพัฒนาปรับปรุงหรือว่าทำอะไรในพื้นที่บ้างนะคะท่านสจ.ก็ออกมาพบปะพูดคุยกับทุกท่าน
ครับผม ครับ
นะคะก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่อ่าที่ดีแหละ
อืม
นะคะเป็นการแบบสร้างความรู้ความเข้าใจแบบพร้อมๆกันมีปัญหาอะไรความเดือดร้อนอะไรที่อาจจะยังไม่เข้าใจหรือว่ายังไม่ได้รับการแก้ไขตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเวทีที่เราได้เอ่อได้มีโอกาสในการเสนอแนะ
ครับผม
นะคะแล้วก็เสนอความคิดเห็นความต้องการความช่วยเหลือเราต้องการอะไรก็ถือว่าเป็นเวทีที่เราจะ จัดนะคะ
ครับผม
อาทิตย์เออไม่ใช่อาทิตย์สี่ครั้งต่อไป
เออ
ครั้งต่อไปรู้สึกว่าจะเป็นอำเภอตากฟ้านะคะในเดือนหน้าเดือนธันวาคมอืม
ใช่ ครับผมอ่าแล้วก็ช่วงสุดท้ายนะครับของกิจกรรมในวันนั้นก็คืออ่าท่านนายกอบจนะครับแล้วก็สจทั้งสี่ท่านแล้วก็มีมีอันนี้ด้วยมีอ่าท่านเลขา
ค่ะ อ่าท่านเลขาทอง
เลขาทองด้วยนะครับขึ้นมานะครับผมได้ร่วมกันตอบปัญหา
อ่า
อ่าตอบคำถามตอบปัญหาของชาวบ้านนะครับผมอ่า
ค่ะ ค่ะ นะคะเกี่ยวกับการดำเนินงานนะคะแล้วก็การแก้ไขปัญหาสำหรับในพื้นที่นะคะครั้งต่อไป
หลายคำถามเชียว ใช่ ครับผม อืม ครับ
รู้สึกว่าจะเป็นวันที่ สิบเก้าสิบเก้าธันวาคมนะ
อ่าสิบเก้าธันวา ตรงกับวันอะไรนะ
รู้สึกจะเป็นวัน
วันศุกร์หรือเปล่า
วัน ไม่ใช่ค่ะ
วันพฤหัส
วันรู้สึกจะเป็นวันอังคารหรือเปล่าไม่แน่ใจ
จันทร์ต้องเป็นวันจันทร์แน่เลยเอ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่
วันอังคารแน่เลยเอ้ยไม่รู้
ในห้าวันนี้แหละ
วันพุธอ่ะเอ้ยไม่แน่
นะคะที่ สถานที่ค่ะที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอ ตากฟ้า
ครับผม
นะคะก็นี่แหละถึงคิวของอำเภอตากฟ้าแล้ว
อ่ะ
นะคะก็ใครเนี่ยบอกไว้เกริ่นๆไว้ก่อนเลยใครมีปัญหาความต้องการอะไรเนี่ยค่ะก็นี่แหละจด
ครับ
list เอาไว้เลยในวันนั้นท่านก็จะได้พบกับท่านนายกอบจนะคะแล้วก็สจในพื้นที่ของท่านนะคะก็เตรียมคำถามไปนะคะถาม จากท่านได้เลย
ครับผมภายในงานนี้มีอาหารด้วยนะ
อืม อ๋อมีอาหารด้วย
มีอาหารด้วยถ้าเกิดไม่ไม่ได้ทานอะไรมานะครับมา
อ่าฮะ อืม
อ่าทานอาหารที่งานได้
เรามีอาหารมีเครื่องดื่มนะคะแล้วก็มีกิจกรรม
ใช่ ครับผม
อของของบูธของแต่ละส่วนงานต่างๆของกองของฝ่ายต่างๆนะคะและก็ที่สำคัญเลยอของ
ใช่
กองสาธารณสุข
อืม
นะคะก็จะเป็นในส่วนของรพสตที่เขาไปให้บริการด้วยนะคะครั้งที่แล้วเนี่ยมีอะไรนะเขาเรียกอะไรอ่ะตรวจ
มีอะไรนะ ตรวจตรวจค่าอะไรสักอย่าง
InBody อ่ะ มวลร่างกายอ่ะมวลร่างกายนะคะก็
ตรวจร่างกาย แล้วก็มีนี่ด้วยนะ ชอบของโปรดเลย
อะไรคะ
นวด
อ๋อนวดอ่าต้องบอกว่ามีมีบริการนะคะมีนิทรรศการให้ความรู้แล้วก็ผลงานของส่วนต่างๆกองต่างๆให้คุณผู้ชมได้
ครับผม ครับผม อืม
ไปดูกันที่งานด้วยแล้วก็ไปเข้ารับบริการกันด้วยนะคะก็อย่าลืมไปกันเยอะๆนะคะ
ครับ อืม
อืม
ก็จบกันไปสำหรับสัปดาห์นี้ครับผม
ค่ะ
กิจกรรมเคียงข้างประชาชน
อืม
นะครับผมที่ก้าวเลี้ยวบรรพตนะ
เก้าเลี้ยวบรรพตครั้งต่อไปตากฟ้า
เดี๋ยวครั้งต่อไป อ่าโอเค
อืม แล้วก็
ครับ
อีกหนึ่งกิจกรรมที่กำลังจะเกิดขึ้น นะคะในเดือนกุมภาพันธ์ปีปีหน้านะคะสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะเป็นกิจกรรมเรียกได้ว่าเป็น
ว่าไปเลย
กิจกรรมการกุศล
อ่า
นะคะกิจกรรมการกุศลที่เราจะได้ร่วมกันทำบุญนะคะ ช่วยเรื่องของทุนการศึกษาให้กับน้องๆที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ในพื้นที่ของจังหวัดนครสวรรค์นะคะนักเรียนนักศึกษาในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะโดยกิจกรรมครั้งนี้นะคะก็คือกิจกรรมวิ่ง
ครับผม ครับ
Buengboraphet Lake Runner สองพันยี่สิบสี่นะคะที่จัดขึ้นโดยชมรมเพื่อนนครสวรรค์บ้านเรา
ครับผม อืม
นะคะก็จะเป็นการ มอบทุนการศึกษานำรายได้จากการจัดกิจกรรมวิ่งในครั้งนี้นะคะเป็นทุนการศึกษามอบให้กับน้องๆนักเรียนนักศึกษาในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์
ครับผม
นะคะโดยชมรมเพื่อนนครสวรรค์บ้านเรานะคะแล้วก็ยังมีอีกอีกเขาเรียกว่าพันธมิตร
อ่ะ ครับผม อืม
พันธมิตรนะคะที่ร่วมกันจัดกิจกรรม
คืออะไรเอ่ย
ดีๆในครั้งนี้นะคะก็มีทั้ง ในส่วนของ แน่นอนอบจนครสวรรค์นะคะ
อ่า อบจของเรานั่นเอง
อ่าแล้วก็ยังมีผู้สนับสนุนไม่ว่าจะเป็นกิมมิก
ครับผม
อ่ากิมมิกนะคะแล้วก็มี ขอขอบคุณเขตห้ามล่าสปาบึงบรเพชรด้วยนะคะแล้วก็มี
อ่า เกาะยวนซิตี้
เกาะยวนซิตี้รันเนอร์ทีมนะคะแล้วก็ยังมีเสือตอนนครสวรรค์ด้วยนะคะก็เป็นพันธมิตรนะคะที่ร่วมกัน
รันเนอร์ ครับผม อืม ครับ
สร้างสรรค์แล้วก็จัดกิจกรรมดีๆในครั้งนี้ขึ้นมานะคะเป็นกิจกรรมที่เราจะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่สี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
อืม ครับผม
นะคะรายละเอียดตอนนี้ เราทำอะไรยังไงแล้วบ้างยอด
รายละเอียดตอนนี้ รายละเอียดตอนนี้นะครับตอนนี้เราก็เริ่มประชาสัมพันธ์แล้วในเพจ
ค่ะ
Buengboraphet lake runner นะครับผมเข้าไปดูรายละเอียดได้เลยนะครับมีเสื้อให้ดูแล้วว่าระยะนี้เสื้อเป็นแบบไหนระยะนี้เสื้อเป็นแบบไหน
อืม เดี๋ยวมีเรามีสี่ระยะ
อ่าเรามีสี่ระยะ
อ่าห้ากิโล
ครับผม
นะคะสิบกิโลยี่สิบเอ็ดกิโลแล้วก็เป็นเอ่อ
อ่า
วี ไอ พี ที่เลือกวิ่งได้ว่า
วี ไอ พี ใช่จะวิ่งกี่ระยะก็ได้เออ
จะวิ่งระยะไหนก็ได้ในห้า สิบ ยี่สิบเอ็ดอ่า
ครับ แล้วก็มีเอ่อเริ่มเริ่มแล้วนะครับเปิดรับสมัคร
ตั้งแต่ยี่สิบเจ็ดที่ผ่านมาแล้วนะคะ
ใช่ครับผมเปิดรับสมัครแล้วตอนนี้มีผู้สมัครกว่าพันเจ็ดร้อย
<laughs> ถึงเหรอ
<laughs> ยังครับตอนนี้อยู่ในช่วงอ่าเพิ่งจะเริ่ม
อ่า เข้าไปที่เว็บไซต์นะคะ
ครับผม
Buengboraphet lake runner นะคะหรือว่าเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ของอบจ.
อ่า ใช่
นครสวรรค์ก็ได้นะคะที่อ่ามันจะมีหน้าต่างเขาเรียกเป็นหน้าต่างไหม
ครับผมเดี๋ยวมันจะเด้งขึ้นได้เลย เด้งขึ้นได้เลยแค่นั้นแหละ
อ่าแล้วก็กดเข้าไปได้เลยค่ะเข้าไปสู่ขั้นตอนของระบบการสมัครนะคะวิ่ง
ครับผม ใช่
Buengboraphet lake runner นะคะประเภทวิ่งสี่ระยะอย่างที่บอกมี fun run ห้ากิโลเมตรตรงนี้ค่าสมัคร
อืม
สี่ร้อยบาทนะคะก็จะได้รับไปพร้อมกับเสื้อนะคะมีบี
ครับผม
bib ด้วยนะคะ
อ่า
bib เหรียญที่ระลึกนะคะแล้วก็ไปรุ้นถ้วยรางวัลกัน
ครับ ต่อไประยะสิบกิโลนะครับผมอันนี้ค่าสมัครหกร้อยบาท
อืม ค่ะ มินิมาราธอน
อ่ามินิมาราธอนหกร้อยบาทนะครับผม
ค่ะ
จะได้รับเสื้อที่ระลึกนะครับเหรียญ bib แล้วก็มีการลุ้นถ้วยรางวัลด้วยนะครับอ่า
อืม นะคะแล้วก็ระยะต่อไปยี่สิบเอ็ดกิโลเมตรฮาฟมาราธอนค่ะรุ่นนี้ระยะนี้ค่าสมัครเจ็ดร้อยบาทนะคะรับเสื้อที่ระลึกนะคะเหรียญ
ระยะต่อไป ครับ
bib แล้วก็ถ้วยรางวัลแล้วก็รางวัล overall ด้วย
ครับผมแต่รุ่นต่อไปเนี่ยเป็นพิเศษหน่อยนิดนึงนะครับเป็นชื่อรุ่นก็บอกอยู่แล้วว่า
พิเศษค่ะ
วี ไอ พี
วี ไอ พี
อันนี้วิ่งได้ทุกระยะนะครับผมค่าสมัคร
ค่ะ
สองพัน บาท จะได้รับเสื้อที่ระลึกนะครับเหรียญ bib แล้วก็มีใบประกาศเกียรติคุณให้ด้วย
ค่ะ
แล้วก็ยังมีลุ้นถ้วยรางวัลด้วยนะครับผมแล้วก็มีรางวัล
อืม
overall ด้วย
ใช่นะคะคุณผู้ชมที่สนใจนะคะก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้นะคะไม่ว่าจะเป็นทาง เว็บไซต์ Buengboraphet lake runner นะคะหรือว่าเข้าไปที่เพจขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ก็ได้นะคะก็จะมีรายละเอียดนะคะนำท่านเข้าไปสู่
ครับผม เออ ครับผม
รายละเอียดของของกิจกรรมนี้ Buengboraphet lake runner ค่ะก็เชิญชวนนะคะสมัครมาสมัครกันเยอะๆนะคะเปิดรับสมัครแล้วทางออนไลน์ค่ะยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะมาร่วมกัน
อืม ครับ
สมทบทุนช่วยเหลือด้านการศึกษานะคะเป็นทุนการศึกษาให้กับน้องๆเยาวชนในจังหวัดนครสวรรค์ต้องบอกว่าเสื้อเสื้อสวยมาก อ่าเสื้อในกิจกรรมนี้เราสวยมากนะคะ
ของเราเป็นเสื้ออะไรของเราเป็นเสื้อของเราจะเป็นอีกแบบนึงนะของเราเป็นเจ้าหน้าที่เราจะเป็นเสื้อสตาฟ
อืม เสื้อสตาฟ
อ่าปกติไม่มีขายเนาะ
ไม่มีขายค่ะ
แต่ผมขาย ตัวละพัน
<laughs>
ตัวละพันนะ
เกิน
ทักมาทักแชทมา
เกิน
เสื้อสวยจริงเสื้อสตาฟสวย
อ่าสวยจริงๆเนี่ยดูดู
finisher ก็สวย
ค่ะ
อืม
อืมห้ากิโล
แต่เสื้อเสื้อเสื้อสตาฟตุลพัฒน์
เอ้ยห้ากิโลใช่ไหมห้ากิโลสิบกิโลยี่สิบเอ็ดกิโลนะคะแล้วก็
อ่า
วี ไอ พี
ครับผม
นะคะแต่ละรุ่นแต่ละระยะสวยเลยทีเดียว
ครับ
นะคะอ่ะ
อ่าข่าวต่อไป
อ่ะเดี๋ยวนะในช่วงนี้สัปดาห์นี้เนี่ยอยู่ในบรรยากาศของลอยกระทงเดี๋ยวภาพบรรยากาศ
อ่า
อ่าเกี่ยวกับลอยกระทงมาฝากคุณผู้ชมสักนิดนึงท่านนายกอบจ
มันจะมีเพลงอะไรนะมันจะมีเพลงอะไรนะ
ลำอะไร <laughs> ขึ้นก็ผิดละ
อะไรนะ วันเพ็ญเดือนสิบสอง
นะท่านนายกค่ะไปร่วมในกิจกรรมประเพณีลอยกระทงนะไปที่
ครับผม ใช่ ที่
วัดกระจังงามที่ตำบลศาลาแดงอำเภอกรกพระค่ะท่านนายกนะคะไปเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการสืบสืบสานประเพณีลอยกระทงประจำปี
ครับ อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ครับ
ที่วัดกระจังงามค่ะก็มีท่านสจนะคะแล้วก็นายกอบตนะคะชาวบ้านนะคะให้การต้อนรับนะคะก็นะคะเป็นกิจกรรมที่เป็นการสืบสานประเพณีวัฒนธรรมของไทยนะคะแล้วก็ท่านนายกไม่ได้ไปแค่งานเดียวค่ะ
ที่ไหนอีก
ไปต่ออีกที่วัดเทพนิมิตร
ครับผมสว่างธรรมเทนิมิตสว่างธรรมนะครับที่หนองปิงนะครับ
มา ค่ะ
อันนี้ก็ไปเป็นประธานก็คือไปงานนี้แล้วไปต่องานนี้เลยใช่ไหม
อ่าใช่ค่ะ
ไปจบที่หนองปิง
ใช่ค่ะ
ครับผมอันนี้ไปเปิดพิธีนะครับเอ่อที่ของอบจหนองปิงเนี่ยจัดขึ้นนะครับผมซึ่งบรรยากาศภายในงานนะครับมีประชาชนมาร่วมงานเป็นจำนวนมากแน่นอนนะครับผมการแสดงและก็มีการร่วมกิจกรรมต่างๆด้วยนะครับมีการประดิษฐ์กระทงด้วยนะครับแล้วก็มีประกวดนางนพมาศด้วย
ใช่ อืม ค่ะ อ่าประกวดนางนพมาศด้วยนะคะกิจกรรมก็ประชาชนก็ไปร่วมงานกันก็เยอะทีเดียวนะคะกิจกรรมก็มีการประกวดนพมาศมีทั้งของผู้ใหญ่แล้วก็มีนพมาศประกวดนางนพมาศของเด็กด้วยนะคะก็สนุกสนานกันแล้วก็ท่านนายกยังได้เป็นประธานในการมอบรางวัลค่ะให้กับการประกวดด้วยอ่าแล้วก็เข้าไปลอยกระทงข้างในเขาเรียกเป็นใต้พระมหาเจดีย์ใช่ไหมพระธาตุเจดีย์
ครับ ครับ เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะเพิ่งเคยเห็นไม่เคยเห็นมาก่อน
อืม ข้างในนี่แบบสวยมากวันนั้นที่เข้าไปนะคะคุณผู้ชมก็เนี่ยจะเห็นในภาพนะคะเป็นบรรยากาศที่เขาแบบประดับไฟนะคะด้านในก็ลอยกระทงแล้วก็มีแบบว่ามีรูปปั้นต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม ครับ เหมือนเหมือนอยู่ใต้ถ้ำพญานาค
สวยงาม อ่าประมาณนั้นเลยอ่าสวยมากสวยงามมากนะคะอ่านี่ก็เป็น
อารมณ์ประมาณนั้นเนาะ แล้วแล้วแล้ว
นะ
แล้วเราเคยไปถ้ำพญานาค
ไม่ <laughs> เคย
<laughs> เรารู้ได้ไง
รู้ได้ไง
บางทีบางคนชอบพูดอะไรประมาณนี้เอ้ยมันมันเหมือนอยู่ใต้ถ้ำเนี่ย
อ่า อืม
เคยไปถ้ำพญานาค
ก็ประมาณนั้น
ถ้ำพญานาคเป็นไง
<laughs> ใช่ก็ประมาณนั้นแหละค่ะอ่านี่ก็เป็นบรรยากาศค่ะนะคะเก็บมาฝากคุณผู้ชมกันในในสัปดาห์ของเอ่อเทศกาลลอยกระทงนะคะปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกใช่แต่ละที่ก็โอ้คนเยอะนะ
ครับผม เออ ก็เป็นช่วงช่วงคืนๆหน่อยสัปดาห์นี้ ครับ
เอ่อบริเวณตรงศาลเจ้าเล่งบวยเอี๊ยะ
ครับ
ตรงสะพานดำโอ้คนเยอะมากเพราะว่าตรงนี้เป็นจุดที่มีแพ
อืม อืม
นะคะสามารถลงไปลอยกระทงได้แล้วก็มีกิจกรรมของทางศาลเจ้าที่เขาจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีในช่วงของเทศกาลลอยกระทง
ครับผม
นะคะแต่ละที่ก็คึกคักเลยทีเดียว
อ่าก็ต้องบอกว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย นอกจากเรื่องลอยกระทงแล้วครับผมมันยังมีเรื่องที่
อืม
ที่อ่าจังหวัดนครสวรรค์เนี่ย เป็นเรื่องที่อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นการสูญเสียไหม
อ๋อ
ใช่ไหม
เอ่อเอ่อเป็นมรณภาพนะคะ
เออเป็น เป็นเรื่องที่น่าใจหายเรื่องหนึ่งของชาวนครสวรรค์นะครับผม
อ่าก็เป็นเป็นเป็นการแบบสูญเสียนะคะ
อืม
เรียกว่าแบบศิษยานุศิษย์นะคะแบบโอ้โห
ครับ
แบบทั่วสารทิศนะคะก็
อืม
ข่าวการมรณภาพของเอ่อพระราชมงคลวชิราจารย์หรือหลวงปู่พัฒน์ปุญญกาโมนะคะท่านเป็นตอนนี้ท่านเป็นอดีตเจ้าอาวาส
อืม
วัดห้วยด้วนหรือว่าวัดทาทหารที่อำเภอหนองบัวนะคะก็เรียกได้ว่าเป็นการ สูญเสียครั้งยิ่งใหญ่นะคะสำหรับพระเกจินะคะของจังหวัดนครสวรรค์เลยอ่าก็ได้มีพิธีนะคะ
ครับ
เมื่อวันที่ ยี่สิบหกพฤศจิกายน
อืมครับผม
นะคะในหลวงก็ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมค่ะในการพระราชทานน้ำหลวงสงศพกรณีพิเศษแล้วก็มีพวงมาลาพระราชทานด้วยนะคะที่วัด ฐานทหาร
ครับผมหรือเรียกกันว่าวัดห้วยด้วน
อืม หรือว่าวัดห้วยด้วนนั่นเองนะคะโอ้ต้องบอกว่าก็ทั้งประชาชนนะคะ ศิษยานุศิษย์เองหลั่งไหลกันไปนะคะร่วมในพิธีในวันนั้นแบบจำนวนเยอะมากเลยทีเดียวนะคะแต่ว่าสำหรับใครที่ยังไม่มีโอกาสได้ไปในพิธีในวันนั้นนะคะเขาก็จะมีการเปิดค่ะให้มีการรดน้ำ
อืม ครับ
อ่าไม่ใช่สิเป็นการเข้ากราบ
ครับ
นะคะก็จะเป็นการเข้ากราบสรีระนะคะของเอ่อหลวงปู่พัดนะคะทุกวันค่ะที่วัดทานทหารนะคะตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกานะคะจนถึง สิบแปดนาฬิกาของทุกวันด้วยนะคะก็ นะ แล้วก็สำหรับผู้ที่
ครับ
นะคะอยากจะ ต้องการนำพวงหรีด
อืม
ไปถวายแสดงความอาลัยหลวงปู่พัดนะคะทางทางวัดเนี่ยก็ขอขอความร่วมมือในการใช้เป็นหรีดข้าวสาร
ครับ อืม
นะคะเปลี่ยนจากอาจจะเป็นหรีดที่เป็นดอกไม้เป็นอะไรต่างๆขอความร่วมมือนะคะเป็นหรีดข้าวสารเพราะว่าทางวัดก็จะได้นำไปใช้ประโยชน์ได้นะคะอาจจะนำไปมอบให้กับผู้ยากไร้ต่อไปด้วยนะคะก็จะเป็นประโยชน์นะเนี่ยค่ะนี่ก็เป็น
ครับ
ข่าวสารที่เรานำมาแจ้งให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันนะ
ครับผม หมดแล้ว
และ มาถึงภารกิจปภ.ค่ะฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะลงพื้นที่ไปทำอะไรกันบ้าง
ครับผม อ่ะ
นะคะ ทำอะไรล่ะคุณเจาะน้ำบาดาล ขุดเจาะบ่อน้ำบาดาลค่ะในพื้นที่เทศบาลตำบลสันเจ้าไก่ต่อ
ครับ อืม
หมู่ที่สามตำบลสันเจ้าไก่ต่ออำเภอลาดยาวหนึ่งบ่อค่ะเป่าล้างบ่อน้ำบาดาลนะคะหมู่เจ็ดบ้านมอสวรรค์ตำบลแม่เล่อำเภอแม่วงสามบ่อแล้วก็ภายในบริเวณโรงเรียนบ้านใหม่ศรีนครหมู่สิบห้าตำบลแม่เล่อำเภอแม่วงหนึ่งบ่อเช่นเดียวกัน
ครับ
แล้วก็หมู่สิบห้าของบ้านใหม่ศรีนครตำบลแม่เล่อำเภอแม่วงอีกสามบ่อค่ะนี่ก็เป็นภารกิจนะคะของฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ค่ะอืม
ครับ อ่ะก่อนจากกันไป พาอะไรนะ
อะไรนะคะ
ภาษี
ภาษี ภาษีโอ้ย หลายสัปดาห์แล้วไม่ได้พูด
อะไร <laughs> พูดว่าไงนะ
ฝากค่ะ ฝากเชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวนครสวรรค์ในการร่วมมือร่วมใจกันชำระภาษีและค่าธรรมเนียมท้องถิ่นให้ตรงเวลาค่ะ
ครับผม
ซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ค่ะมีอำนาจหน้าที่ในการจะเก็บรายได้จากภาษีนะคะค่าธรรมเนียมแล้วก็รายได้อื่นๆเพื่อที่จะนำไปพัฒนาท้องถิ่นและบริการสาธารณะแก่ประชาชนให้ครอบคลุมพื้นที่ทั่วทั้งจังหวัดนครสวรรค์ค่ะท้องถิ่นดีภาษีช่วยท้องถิ่นสวยภาษีสร้างภาษีน้ำมันนะคะสามารถยื่นแบบรายการและชำระภาษีได้ภายในวันที่ยี่สิบของทุกเดือนค่ะภาษียาสูบนะคะยื่นแบบรายการและชำระภาษีได้ภายในวันที่ยี่สิบของทุกเดือนเช่นเดียวกันภาษีโรงแรมค่ะยื่นแบบรายการและค่าธรรมเนียมภายในวันที่สิบของทุกเดือนค่ะคุณผู้ชมนะคะสามารถยื่นแบบรายการแล้วก็ชำระภาษีได้ที่ฝ่ายเร่งรัดและจัดเก็บรายได้กองคลังองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ค่ะหรือโทรศัพท์หมายเลขนะคะศูนย์ ห้า หก แปด ศูนย์ สาม ห้า หก เก้า ต่อ สี่ศูนย์สองถึงสี่ศูนย์สี่ นั่นเองค่ะ
ครับผมแล้วก็
ป่ะสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วนี้นะคะก็ฝากคุณผู้ชมติดตามรายการ
สุดท้ายแล้วนะครับ ที่นี่อบจนะครับที่ช่องทาง
นี่ค่ะ
Facebook องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์แล้วก็ช่อง YouTube องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์นะครับติดตามได้เลย
สองช่องนะคะสองช่องชื่อเดียวกันเลยทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube
ครับผมอ่า
นะคะสำหรับสัปดาห์นี้เดี๋ยวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะอย่าลืมติดตามข่าวสารภารกิจขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์นะคะไม่พลาดทุกภารกิจค่ะอ่าวันนี้ไปก่อน
ครับ ครับ ไปก่อนแล้ว
ไปก่อนแหละสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ